ป่าชายเลนมีคุณสมบัติและความสำคัญต่อระบบนิเวศและวิถีชีวิตของมนุษย์นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นป่าชายเลนก็เสี่ยงต่อการถูกทำลายได้ ไปดูกันค่ะว่าสาเหตุที่ป่าชายเลนถูกทำลายนั้นเกิดจากอะไรได้บ้างค่ะ
สาเหตุการบุกรุกป่าชายเลนก็มีหลายสาเหตุนะคะ นอกจากเอาพื้นที่ไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ก็อาจจะตัดไม้ไปใช้ประโยชน์ทำฟืนทำถ่าน หรือเอาไปใช้ทำเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวเรือน แต่สาเหตุหลักเลยคือบุกรุกเอาพื้นที่ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นทำให้พื้นที่ป่าชายเลนลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างเช่นแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างอย่างเช่นภาคตะวันออกเนี่ยจะเป็นการบุกรุกเอาพื้นที่ไปทำบ่อกุ้งบ่อปลา ภาคใต้ก็อาจจะเป็นเหมืองแร่นะคะสมุทรสาครสมุทรสงครามก็อาจจะเป็นนาเกลือ แล้วชลบุรีก็อาจจะเป็นท่าเทียบเรือถนนหนทางหรือว่าการขยายตัวของชุมชนรุกเข้าไปนะคะ หรืออย่างสมุทรปราการก็โรงงานอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสาเหตุหลักๆที่ทำให้พื้นที่ป่าชายเลนลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อมนุษย์เราไปทำลายป่าชายเลนเนี่ยนะคะ ก็จะเกิดผลกระทบจากภัยธรรมชาติ อย่างที่เราเห็นนะคะภาคใต้ตอนที่เกิดสึนามิชัดเจน จุดที่มีป่าชายเลนความเสียหายน้อย เพราะคลื่นยักษ์ผ่านเข้าไปได้ประมาณ สี่สิบ เมตร แต่จุดไหนที่ไม่มีป่าชายเลนความเสียหายจะมีมากกว่าถึง สิบ เท่า เพราะคลื่นยักษ์ผ่านเข้าไปถึง สี่ร้อย เมตรเลยนะคะ อันนั้นจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนจากการทำลายป่าชายเลน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อป่าชายเลนถูกทำลาย สัตว์น้ำต่างๆไม่มีที่อยู่ที่กิน เพราะป่าชายเลนนี่เป็นเสมือนบ้านเป็นเหมือนโรงครัวใช่ไหมคะงั้นเมื่อมันไม่มีที่อยู่ที่กิน สัตว์น้ำลดน้อยลง ผลกระทบเกิดกับชาวประมงโดยตรงเลย จะจับผลผลิตได้น้อยนะคะ รายได้ของครัวเรือนก็จะไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราทำป่าชายเลนให้อุดมสมบูรณ์ สัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์ตาม ชาวประมงจับผลผลิตได้เยอะ สามารถมีรายได้เลี้ยงครอบครัว ถ้ามีรายได้มากๆ เขาก็มีเงินเสียภาษีให้รัฐ รัฐเอาเงินภาษีไปบริหารจัดการพัฒนาประเทศชาติได้ นะคะ ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาป่าชายเลน เราก็เป็นผู้ที่ช่วยชาติคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
และนี่คือรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวนะคะ วิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบๆตัวเราและสัมผัสได้ค่ะ ติดตามเรื่องน่ารู้ได้ใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ